สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกล่องดันราง ปลั๊กตรงรุ่น Max Speed นะครับ โวลต์ CRP Control นะครับ ตัวนี้จะมี ค่าโวลต์แรงดันนะครับ ในตัวนะครับ ตัวนี้ โคตรคุ้มนะครับ เป็นทั้งกล่องดันรางแล้วก็วัดโวลต์ในตัวนะครับ ตัวนี้โหมด F ก็คือโหมด เดิมๆของรถนะครับ ยังไม่เปิดกล่องนะครับ ถ้าอยู่ในโหมดนี้ให้กดปุ่มโหมดไปหนึ่งครั้ง จะกลับมาหน้า ไฟสีเขียวแบบนี้ก็คือโหมด normal นะครับ หรืออีกโหมดนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมด eco กดไปอีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้โหมดสปอร์ตนะครับ เราสามารถเลือกค่า เลือก step ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ แต่ละโหมดก็มี 9 step นะครับ Sport normal นะครับ1ถึง แรงดันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ไล่ตั้งแต่ normal 0ถึง9แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสปอร์ต0ถึง9นะครับ normal นะครับ ก็คือลักษณะการใช้งานก็ รถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำท้ายรางนะครับ ดันได้ถึงโหมดสปอร์ต ไม่เกินประมาณเบอร์4นะครับ เบอร์4ถึงเบอร์5นะครับ ส่วนรถที่ทำท้ายรางมาแล้ว ก็สามารถดันไปได้ถึงเบอร์9เลยนะครับ ตัวนี้ ได้ถึงแรงดันสุดๆของตัวรถนะครับ แล้วจะมาแนะนำกันอีกทีนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ในโหมดการใช้งานของกล่องแบบนี้ เราอยากจะปิดกล่องนะครับ ให้เรากดแช่ที่ปุ่มโหมดครับ จนขึ้นตัว F นี่คือปิดกล่องนะครับ จะไม่มีไฟแสดงสถานะอะไรนะครับ หลังจาก สมมุติว่าเราอยากจะไปตั้งค่า แจ้งเตือนล็อกตัวแรงดันท้ายรางนะครับ ไม่ให้เกินค่าที่กำหนดนะครับ เราจะทำยังไง เราให้กดปุ่ม step นะครับ กดแช่ครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ผมตั้งไว้ของผม 4.5 โวลต์นะครับ พอเรากด ปุ่ม step แช่ แล้วมันขึ้นแบบนี้ เราสามารถตั้ง ตัวหน้าได้เลยนะครับ ตัวหน่วย 10 ครับผม ก็จะมีสูงสุดได้ถึง 4 โวลต์นะครับ สมมุติว่า เราจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 4.0 ให้เรากดปุ่มโหมดอีกทีนะครับ มันจะเปลี่ยนมาเป็น หน่วยของ ตัวหลักหน่วยนะครับทีนี้เราก็สามารถตั้งค่าของหลักหน่วยได้แล้วนะครับ สมมุติเราตั้งไว้ 4.5 อย่างเงี้ยครับ ถ้า ตัวแรงดันเกิน 4.5 นะครับ ตัวไฟหน้าจอตัวนี้นะครับ จะกระพริบเลยนะครับ จะกระพริบแจ้งเตือนเรานะครับ ว่าแรงดันเกินนะครับ ข้อ ควรระวังนะครับไม่ ควรระวังไม่ ควรไม่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ ต่ำกว่าค่าแรงดัน ของตัวรถนะครับ สมมุติค่าแรงดันของตัวรถอยู่ประมาณ 4.2 นะครับ เราไม่ควรไปตั้งค่าต่ำกว่านั้นนะครับ จะทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ สมมุติเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย 4.5 เรากด save ครับ กลับมาก็เมื่อกี้อยู่ตรงโหมดที่เราปิด มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ครับ ทีนี้เราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยครับ ไม่ว่าโหมดไหนครับ แรงดันเราก็จะไม่เกินค่าที่เรากำหนด มันดียังไงหนึ่งมีโวลต์ไว้ให้เราคอยเตือนนะครับ กล่องดันราง ทั่วไปนะครับ ไม่มีตัววัดโวลต์มาให้นะครับ ตัวนี้จะมีตัววัดโวลต์มา สมมุติว่า เราไม่มีตัววัดโวลต์ไปให้ ติดกล่องดันรางไปแล้ว เราก็ต้องซื้อตัววัดโวลต์ครับ ต่ำๆในท้องตลาดนะครับ650ครับ ถึง950นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ ตัวนี้มีแถมมาให้ในตัวเลยครับ และแถมยัง ตั้งค่าล็อกแรงดันได้อีกครับ ไม่ให้เกินที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนครับ ตัวนี้ถามว่า คุ้มมากครับ มีทั้งแรงดัน มีทั้งตัววัดโวลต์ในตัว แล้วก็ล็อกค่าโวลต์ท้ายรางได้ด้วยครับ ไม่ให้เกิดอันตรายต่อเครื่องยนต์ครับ วันนี้ ผมจบการรีวิวการใช้งานของกล่อง คันเร่ง กล่องดันรางนะครับ Max Speed นะครับ ไม่ใช่กล่องคันเร่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ของกล่องตัวนี้อีกทีนะครับ